นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ กับการที่ รถ Yamaha NMAX คันเนี้ยเมื่อขับขี่ไปแล้วเนี่ยมีไฟแจ้งเตือนเรื่องของอุณหภูมิโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ แล้วจากการตรวจสอบสาเหตุนะครับก็คือ หม้อน้ำเนี่ยนะครับมันเกิดการซึมเป็นตามดรั่วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเจอสาเหตุแล้วนะครับก็แจ้งไปทางน้องแบงค์แล้วนะครับน้องก็บอกว่า ให้จัดการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ได้เลย ก็ครูก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปต่อเนื่องไปเลยนะครับเผื่อรถท่านใดหรือท่านใดที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่เนี่ย แล้วในโอกาสข้างหน้าวันหน้าเนี่ยรถของท่านมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำรั่วแบบเนี้ย ก็จะได้รู้ขั้นตอนว่ามันมีการถอดเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับเราก็จะต้องถอดชุดสีที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้ออก มันจะเป็นตัวพุกตัวเล็กๆแล้วก็มีน็อตหกเหลี่ยมที่ต้องใช้ประแจ L แล้วก็จะเป็นเนี่ยนะครับที่เป็นยางเนี่ยเป็นตัวสวมเข้าไปนะครับประมาณนี้ พอเราเอาฝั่งนี้ออกไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็ให้มาถอดกาด หม้อน้ำ ตัวเนี้ยก็จะใช้ตัว T เบอร์ 8ถอดน็อตยึด3ตัว นะครับ กาดหม้อน้ำออกนะครับ ตัวนี้ต้องถอดออกนะครับเป็น ที่พักเท้าหลังขวา ใช้ เบอร์ 12นี่นะอยู่ตรงนี้นะถอดออกเพื่อว่า เราจะได้ถอดน็อตตัวนี้ได้สะดวก พอถอดออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับนะให้เราเปิดฝาหม้อน้ำ อันนี้เวลาเปิดฝาหม้อน้ำเนี่ยต้องใช้ประแจ L เบอร์ 8เปิดฝาหม้อน้ำนะครูก็เปิด นะฮะพอเราเปิดฝาหม้อน้ำเสร็จปุ๊บให้เราถ่ายน้ำยาหม้อน้ำเก่าที่ค้างอยู่ออก อันเนี้ยต้องใช้4แฉก นะ ครูว่าคลายนะ4แฉกถ้าท่านเครื่องมือไม่พร้อมอาจจะคลายยากหน่อยนะครับอยู่ข้างใต้ตัวนี้ คลาย เดี๋ยวครูขออนุญาตปล่อยน้ำทิ้งไปเลยนะครับเพราะตัวนี้มันจะไหลลงท่ออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดท่านทำที่บ้านท่านถ้าปล่อยแล้วมันหกเลอะเทอะท่านก็หาอ่างหรือกระมังมาลองนะ ครูขออนุญาตคลายนะครับ เห็นนะ จะเห็นว่ามันแทบจะเป็นน้ำเปล่าๆนะครับ พอครูคลายออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับถ่ายน้ำทิ้งเรียบร้อยปุ๊บให้เรามาปลด เข็มขัด ตัวเนี้ยท่านจะใช้ครีมทั่วๆไปปากแหลมปากจระเข้ปากจิ้งจกก็เรื่องของท่าน หรือท่านจะซื้อครีมที่มันใช้เฉพาะงานตรงนี้ในเพจเขาก็มีขายในแอปก็มีขายนั่นก็เรื่องของท่านก็จัดการถอดเข็มขัด หม้อน้ำท่อนล่างออก ถอดเข็มขัดรัดหม้อน้ำท่อนบนออกนะครับปลายทางเนี่ยนะครับมันจะต่อไปที่ตรงดำๆตรงนี้นี่คือตัววาล์วน้ำนะครับตัวเทอร์โมสตัท แต่เราไม่ได้ถอดข้างในนะเราถอดแค่ตรงนี้ ถอดครูก็ขยับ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 เขาออกไปก่อนมันจะแน่นหน่อยนึงนะครับถ้ารถใช้งานมานาน หลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านมาถอดนะครับเข็มขัดหรือคลายก็ได้เข็มขัดที่ต่อระหว่างคอหม้อน้ำตรงนี้แล้วมีสายยางเนี่ยต่อไปที่ถังน้ำสำรองเนี่ยนะครับ ถ้าในกรณีเราจะถอดหม้อน้ำแต่หม้อน้ำเราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่เราต้องการจะทำงานอันอื่นเนี่ยเวลาท่านคลายเนี่ยนะครับเข็มขัด ท่อยางหม้อน้ำท่อนล่าง เข็มขัดท่อยางหม้อน้ำท่อนบนกากเข็มขัดที่สายที่ต่อไปที่ถังน้ำสำรองเนี่ย ท่านต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติก มันใช้งานมานาน <laughs> มันกรอบเดี๋ยวท่านจะซวยนะครับท่านจะงานงอก แต่ในกรณีคลิปนี้คือหม้อน้ำมันรั่วอยู่แล้วนะครับคือครูก็ถอดยังไงก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ตัว T เบอร์ 10ถอดนะครับจะมีน็อตยึดตัว หม้อน้ำอยู่4ตัวครูก็ถอดนะครับ จะได้ดูช้าๆนะครับไม่รีบเดี๋ยวมือบังนะครับ เพราะทำเร็วไปก็บางทีคนที่เขามาหัดทำเขาก็ จำลำดับขั้นตอนไม่ได้ ตัวสุดท้ายครับ น็อตพวกนี้อยู่ข้างล่างนะครับใช้งานมานานเวลาถอดต้องระวังนะจะเป็นสนิมนะครับถ้ามันเป็นสนิมแล้วเราใจร้อนเอาบล็อกไฟฟ้าเอาบล็อกลมไปยิงเนี่ยนะครับน็อต ตรงเกลียวเนี่ยมันอาจจะขาดคานะครับอยู่กับตัวเรือนเครื่องยนต์ได้ ครูก็ขยับหม้อน้ำออกพอครูขยับหม้อน้ำออกปุ๊บครูก็มาดึงท่อยางที่ครูคลายเข็มขัดไว้นะครับ นะครับแล้วก็ดึงนะครับท่อยางหม้อน้ำท่อนบนนะครับอันนี้คือครูคาไปล่วงหน้าแล้วนะครับเนี่ยก็จะออกมา ประมาณนี้ นะครับหม้อน้ำใบนี้นะครับก็น่าจะรั่วตามที่ครูบอกเนี่ยรั่วอยู่แถวๆตรงนี้ นะครับส่วนตรงนี้มันมีรอยเนื่องจากไปโดนอะไรมายังไงนี่คือครูไม่รู้นะ แต่รั่วอยู่แถวๆนี้นะครับวันนั้นตอนนี้พี่ปุ้ยก็ออกไปซื้อหม้อน้ำใบใหม่ เดี๋ยวได้หม้อน้ำใบใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้ง แล้วก็ทำการเติมหม้อน้ำติดเครื่องแล้วก็จะลองดูว่า จะมีน้ำซึมมาไหมมีไฟโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ไหมนะครับก็เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้พี่ปุ้ยนะครับก็ได้ไปซื้อหม้อน้ำใบใหม่มาให้ครูแล้วนะครับนะ ก็เป็นสินค้านะครับที่ผลิตมาจาก อินโดนีเซีย นะครับ ใส่มาในกล่องเรียบร้อยอย่างนี้นะครับห่อมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้หม้อน้ำใบใหม่มานะครับ ที่หม้อน้ำใบใหม่เนี่ยนะครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นรูว่างๆอย่างนี้นะครับนะเปล่าๆนะตรงตัวถ่ายน้ำเดนน้ำเนี่ยมีมาให้ฝาหม้อน้ำมีนะครับแต่เนี่ยฝาหม้อน้ำกลายเป็นฝาหม้อน้ำอย่างนี้นะครับ ครูก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมันจะติดกันหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพราะว่าข้างกล่องมันเขียนว่า NMAX กับ Airlock แต่ฝาหม้อน้ำมันเก่าเนี่ยจะเป็นฝาลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ทรงอย่างอื่นนี่คือเหมือนกัน ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปว่าหม้อน้ำใหม่เนี่ย มันเป็นช่องว่างๆอย่างนี้แต่ที่หม้อน้ำเก่าเนี่ยมันจะมีบูทเหล็ก ครูขออนุญาตดึงนะพอดีครูถือกล้องมือซ้ายอยู่นะครับ เนี่ยนะมันจะมีบูทเหล็ก4ตัวแล้วก็จะมีบูทยาง สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาบูทเหล็ก4ตัวออก แล้วก็เอาบูทยาง4ตัวออกจากหม้อน้ำอันเก่า ย้ายมาใส่ที่หม้อน้ำอันใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของท่าน ก็ใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กๆนะครับงัดบูทออกมาแล้วก็กดไอ้บูทยางแล้วเอามาใส่ ก็หลังจากใส่เสร็จก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นี่นะครับอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงกระดาษที่ห่อเนี่ยเดี๋ยวครูจะปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อว่าตอนประกอบเนี่ยเดี๋ยวเผื่อพลาด เครื่องมือหรือมือเนี่ยไปโดนคีบรังผึ้งหม้อน้ำมันล้ม นะครับ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตตั้งกล้องนะครับขอหยุดวิดีโอตรงนี้ชั่วคราวก่อน นะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับนะฮะ หลังจากที่เราย้ายบูทอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็จะนำหม้อน้ำเนี่ยไปติดตั้งอย่างเก่านะครับเดี๋ยวครูก็จะขอสวมปลายท่อยางทั้งบนและล่างเข้าไปก่อนคร่าวๆนะครับ แล้วแต่เรานะเราจะสะดวกสวมท่อไหนก่อนก็ได้นะครับ เนื่องจากท่อยางมันยังใหม่อยู่นะครับก็เลยไม่ต้องทาสารหล่อลื่นหรือจระบีอะไรนะครับก็สวมเข้าไปแบบง่ายๆก่อน นะครับ ใส่อันล่างใส่ อันบนนะครับหลังจากนั้นครูก็จะนำหม้อน้ำไปยึดตามตำแหน่งนะครับแล้วก็จะทำการใส่น็อตยึดหม้อน้ำทั้ง4ตัวนะครับ ทีนี้เวลาใส่น็อตยึดหม้อน้ำอย่างที่ครูแจ้งไปว่าเนื่องจากมันอยู่ทางด้านล่างมันโดนน้ำและสิ่งสกปรกมันก็มีโอกาสที่จะเกิดสนิมนั้นเดี๋ยวตอนใส่ครูจะแต้มจระบีนิดนึงแล้วใส่ นะครับนั้นตรงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับแค่ขันน็อตคงไม่มีอะไรมากมาย นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็ใส่น็อตยึด4จุด แล้วก็จัดการขันให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นครูก็ดันสายยางนะครับท่อยางหม้อน้ำบนล่างเข้าให้สุด แล้วก็เอาเข็มขัดนะครับถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็เอาเข็มขัดเนี่ยมารัดให้ตรงกับร่องรอยเดิมของมัน แต่ถ้าเกิดเราซื้อท่อยางมาใหม่ท่อยางมันยังไม่มีรอยเราอยากจะรัดแล้วเนี่ยอยากจะเอาปลายเข็มขัดไว้ตรงไหนนั่นก็แล้วแต่ท่าน แต่ในเมื่อคันนี้มันเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับครูก็รัดซ้ำรอยเดิมไปทั้งตัวบนและตัวล่าง เรียบร้อยน็อต4ตัวขันเรียบร้อย ใส่สายระบายน้ำจากหม้อน้ำไปที่ถังน้ำสำรองนะครับ ครูก็จะเอาตัวกระดาษ ออก นะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ครูก็จะมาเปิดฝาหม้อน้ำ นะฮะ ทีนี้ปัญหาคือเดี๋ยวตอนเอากาดมันมาปิดเนี่ยแหละทีนี้ครูยังไม่แน่ใจว่ากาดมันจะติดตัวนี้หรือเปล่า นะครับเปิดฝาหม้อน้ำนะครับเพื่อจะทำการเติมน้ำหม้อน้ำติดเครื่องแล้วทำการไล่ลม ถ้าในกรณีเป็นรถของท่านท่านรื้อมาขนาดนี้แล้วนะครับครูก็แนะนำว่าท่านก็ควรจะถอดถังพักน้ำถังพักน้ำสำรองอะไรของท่านกันแล้วแต่ท่านจะเรียกเนี่ยไปล้างทำความสะอาด นะแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตแค่นี้นะครับเดี๋ยวครูจะทำการเติมน้ำทีนี้น้ำที่เติมเนี่ยนะครับ ก็ควรจะเป็นน้ำยาหม้อน้ำ นะแต่เดี๋ยวครูเนี่ยจะขอเติมเป็นน้ำเปล่าก่อนนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยเขาไปลองใช้งานดูก่อนว่า มีปัญหาอะไรยังไงไหม ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำมันเครื่องไม่เป็นนมข้นหวานอะไร เดี๋ยวครูค่อยมาถ่ายน้ำเปล่าทิ้ง แล้วก็ค่อยเติมน้ำยาหม้อน้ำกลับไปอย่างเก่า นะครับส่วนการถ่ายก็อย่างที่ครูบอกถ่ายตรงสกรูตัวนี้ก็เติมนะครับแล้วที่เครื่องของ Yamaha NMAX ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีน็อตหรือมีสกรูเนี่ยนะครับไล่ฟองอากาศอยู่ตรงเสื้อสูบทางด้านล่างอันนี้ครูไม่แน่ใจท่านจะเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะคลายน็อตตัวนี้ออกเนี่ย ต้องระวังด้วยนะครับถ้ารถของเราเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำยาหม้อน้ำเนี่ย ไอ้น็อตตัวไล่ลมหรือถ่ายน้ำตรงเสื้อสูบทางด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสนิม นะมันเป็นสนิมพอมันเป็นสนิมปุ๊บเราเครื่องมือเอาประแจไปคลายเนี่ย แล้วเกิดน็อตมันขาด นะฮะงานมันจะงอกนะครับต้องไปบ่งน็อตออกต้องไปตาบเกลียวไปซ่อมเกลียวอะไรใหม่นะก็ เตือนไว้ด้วยความห่วงใยนะครับคือบางทีเราอยากจะทำให้มันสมบูรณ์ตามมาตรฐานเนี่ยแต่ทำแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นด้วย เพราะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูจะทำการเติมน้ำแล้วไล่ลม ย้ำนะครับถ้าที่ถูกต้องคือเติมน้ำยาหม้อน้ำแต่เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าระบบสมบูรณ์ไหมคือขอเติมน้ำเปล่าไปก่อนนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้นะครับครูก็เติมน้ำนะครับลงไปที่ถังน้ำสำรองจนถึงขีดตัว F ฟูล นะครับ ส่วนที่หม้อน้ำคือครูก็เติมน้ำลงไปจนกระทั่งเต็มคอหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันต่อว่า หลังจากติดเครื่องแล้วเนี่ย ต้องตรวจสอบนะครับมีน้ำซึมไหมตรงจุดที่เราถอดยางออกไป3จุดคือ1 2 3แล้วก็ไปลุ้นต่อว่าตรงคอหม้อน้ำเนี่ย มีปลาฮุบไหม ถ้ามีปลาฮุบผุดเป็นฟองขึ้นมาแสดงว่าจากการที่ความร้อนมันขึ้นเตือนเนี่ยมันส่งผลให้ฝาสูบเนี่ยโกงประเก็นฝาสูบรั่วโอลิงฝาสูบรั่วหรืออะไรก็ว่ากันไป เลยทำให้แรงอัดหรือ pressure เนี่ยมันรั่วผ่านฝาสูบเนี่ยแล้วออกมาที่น้ำเป็นฟองผุด เดี๋ยวครูขออนุญาตติดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะตรงนี้นะครับ มันอาจจะมืดหน่อยนะฮะนี่นะถ้าอยู่เนี่ยมีเมื่อกี้มีผุดมาหนึ่งตัวนะครับต้องดูยาวๆกันหน่อยนะครับ กูก็เหม็นควันเหมือนกันนะขอหลบมาฝั่งนี้ เดี๋ยวครูเปิดไฟให้ ครูดูนะมีไฟไหม ก็ยังไม่มีอีกนะเมื่อกี้มีมาพุบมาแค่ตัวเดียวนะครับ แต่หลังจากนี้คือยังไม่มีนะครับนะฮะยังไม่มี โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาต ดับเครื่องนะครับดับเครื่อง ขออนุญาตตั้งกล้องอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในการตรวจสอบเนี่ยนะครับคือคุณก็ติดเครื่องแล้วคุณก็ดูว่า นะครับไม่มีฟองอากาศผุดขึ้นมาถ้าน้ำมันยุบก็คือเติมลงไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งน้ำเนี่ยมันเติมไม่ลง แล้วถ้าเกิดยิ่งไม่ย้ำนะถ้าไม่มีฟองอากาศเกิดขึ้นก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง แล้วทีเนี้ยก่อนหน้าเนี่ยประมาณสัก2 วัน มีท่านหนึ่งนะครับเม้นเข้ามาถามครูว่า เรื่องของน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยถ้าของเดิมติดรถเนี่ย มันเป็นสีชมพู แล้วควรจะใช้สีเดิมยังไงไหมนะครับครูขอตอบนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อความสบายใจและความถูกต้องของท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็ควรจะใช้น้ำยาที่มันถูกต้องตามยี่ห้อตามมาตรฐานของเขาไปจะดีกว่า นะย้ำนะครับเพื่อความถูกต้องและเพื่อความสบายใจถึงแม้ว่าน้ำยาหม้อน้ำมันจะมีคุณสมบัติเหมือนกันใกล้เคียงกันแต่มันอาจจะคนละสี สารปรุงแต่งอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเกิดครูไปแนะนำว่า ของเดิมของท่านเป็นสีชมพูสมมติแล้วครูเกิดไปแนะนำยี่ห้อเนี้ยแล้วมันเป็นสีเขียว แล้วปรากฏว่าพอคุณเอาน้ำยาสีเขียวเติมลงไป รถคันนี้มันใช้งานมานานเดี๋ยวมันจะเจอปัญหาแบบเดียวกับรถน้องแบงค์อย่างเงี้ย พอเราเอาน้ำยาสีเขียวไปเติม มันคือ วาระสุดท้ายของหม้อน้ำพอดี เกิดตรงหลอดน้ำของท่านเนี่ย มันรั่วเป็นตามดขึ้นมา ครูเนี่ยจะกลายเป็นแพ้รับบาปเลยนะครับก็ครูเขาบอกว่าใช้ได้ นะฮะ มันจะมีประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะนั้นเพื่อความสบายใจ ท่านใช้รถยามาฮ่าท่านก็ซื้อน้ำยาผลิตภัณฑ์ของยามาฮ่าใช้ไป ท่านใช้รถฮอนด้าท่านก็ซื้อผลิตภัณฑ์ หล่อลื่นระบายความร้อนแรงต่างของเขาใช้ไป แต่ถ้าเกิดท่านศึกษาลงไปให้มันลึกลงไปกว่านั้นหน่อยว่า ของบางอย่างเนี่ยคือคุณสมบัติมันเหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันแค่สีกลิ่นหรือว่าสารเคมีบางอย่างที่ปรุงแต่งเข้าไป นะ แล้วเราเนี่ยพร้อมจะรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะครับคือท่านก็ค่อยๆซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไม่ใช่จากของยี่ห้อรถก็ได้ นะอย่างรถของครูอย่างเงี้ยครูขับ Yamaha Spark 115i เวลาครูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคือครูก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่อง Yamaha ครูก็ใช้น้ำมันเครื่องปตท. รถเก๋งครูอย่างเงี้ยติดแก๊สด้วยครูก็ไม่ได้ซื้อน้ำมันเครื่องของโตโยต้าเขาใช้ครูก็ซื้อน้ำมันบางจาก NGV ใช้ รถกระบะครูเครื่องดีเซลมิตซูบิชิครูก็ไม่ได้ซื้อน้ำมันเครื่องมิตซูบิชิคือครูก็ซื้อน้ำมันเครื่องของเชล นะของวาโวลีนใช้เพียงแต่ว่าดูเกรดดูมาตรฐานเนี่ยให้มันเป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดมาก่อนในเบื้องต้น นะแต่ถ้าเกิดเพื่อความสบายใจของท่านท่านก็ซื้อตามยี่ห้อรถของท่านไปเพราะว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครูจะได้ไม่กลายเป็นแพะรับบาป โอเคนะประมาณนี้นะครับ กลับมาที่คันนี้นะครับทีนี้หลังจากตรวจสอบแล้วไม่มีจุดรั่วไม่มีอะไรต่างๆนะครับก็ทำการปิดฝาหม้อน้ำ แล้วเราก็ประกอบชิ้นส่วนต่างๆที่เราถอดออกมากลับคืนเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ นั้นครูก็มั่นใจว่าถ้าท่านรื้อออกมาได้ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็น่าจะประกอบกลับเข้าไปได้ครบนะฮะเราอย่าเป็นพี่ไทยทำเกินนะครับหรือทำขาด นั้นคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับกับการเปลี่ยนหม้อน้ำ Yamaha NMAX ที่มันรั่ว ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ